เอาเอามารถคุณย่าก่อนเอารถมารถคุณย่า
หมดแล้วหนึ่งสองสามไอ้หยามาสาดสาดนิ้วเลยสาดนิ้ว
เอารถเลยรถเลยเอาพี่จ้าสวยๆก่อนพี่จ้าสวยๆก่อนเร็ว
อุ้ยอุ้ยโอ้ยคนเอาไปโอ้ยคนเทียนกัน
ปีปีกายนี่เล่นน้ำว่ามันเป็นเลย
เอามาเอาใส่ขันไว้เร็วโอเคเอาใส่ไว้
ไอ้ ปีนี้เล่นได้แล้ว
โอเค เอาถือเอาอันนี้
ขอบคุณครับ
เอาไปรถไปรถคุณอาไปรถคุณอาเร็ว
อีกข้างหนึ่งอะลูก น้องเพชรไปอีกไหมอีกข้างหนึ่ง
ของแม่อันนั้นของแม่
อันนี้ของใครของแม่ให้แม่เลย
มาลูกนี่มาเร็วพ่อใส่ให้มา มา มามา มาเร็ว ที่ไปโรงเรียนแล้วเอื้นกันป้าป้าเรา
อ้วนนักแข้งขาบ่แข็ง
ตีตีตี ตีก่อนตีก่อน
ตีมดมือ
อืม โอ้ยไหนเนี่ยเอาเอาใส่รองเท้านี่ลูกเอาเอาเอา
เนยหมอขี่มอไซค์ไปส่งหมออ่ะอ่ะจ้าเดินได้ไหมเดินไหวไหม
ไปไปรถตู้มาฮับดิถ้ารถตู้มาฮับดิ เอาโบกโบกรถโบกรถ
รอก่อนรอก่อนเอายืนรอก่อน
โบกรถเร็วเฮ็ดจังสิ ลูกโบกรถโบกรถ
ยืนรอก่อนน้องพลอย
เอาโบกรถก่อนโบกรถก่อนอมอ่อย
ตากแดดลูกตากแดด
ฮ้อนตี
มันหอนมันหอน
เอาโบกรถน้องเพชรเพชรนี่ไหมโบกรถเอา
ไปไปเข้าบ้านไปไปกลับมาจากโรงเรียนแล้ว